เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำความรู้จักกับ Compound Clip นะครับใน Final Cut Pro นะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังตัดต่ออยู่ แล้วก็เริ่มมี layer เยอะมากมากขึ้นนะครับ ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวช่วยทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมากเลยเวลาตัดต่อนะครับ มันคืออะไรยังไงเข้ามาชมเลยครับ เข้าใจง่ายๆก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปใน Final Cut Pro ก็คือ Compound Clip เนี่ยก็คือการที่คุณรวมเอาคลิปทั้งหมดที่คุณมีบน layer นั้นๆที่คุณเลือกเอาไว้นะครับ รวมเข้าด้วยกัน พอรวมเสร็จปุ๊บคุณก็คลิกให้มันเป็น 1 คลิป ใช่ไหมครับคุณก็บางคนอาจจะแบบ เราไปทำเพื่ออะไรอะทำทำไมอะก็มันก็เป็น layer ซ้อนๆอยู่ มันก็โอเคนี่มันก็ตัดต่อง่ายใช่ไหมครับ ถูกต้องแต่ถ้าสมมุติว่า layer พวกนั้นมันเป็นกราฟิก มันเป็นตัวหนังสือหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องการให้มันอยู่เป็นก้อนเดียวกัน แล้วคุณอยากจะทำเอฟเฟกต์ บนข้างบนนี้ขึ้นมาสักหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทั้งหมดมันไปหมดเลย ทั้งคลิปมันไปหมดเลย หรือ คุณอยากที่จะต้องการที่จะขยับเลื่อนเฉพาะกลุ่ม แต่ว่าโอ้โหคุณมี layer เป็นอยู่ 10 อันเลย คุณต้องมานั่งเลื่อนเลื่อนทีละอันทีละอันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับการทำ compound clip เนี่ยครับมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องพวกนี้อย่างมากทีเดียวนะฮะก็ลองเข้ามานั่งชมกันเลยครับว่าทำกันอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้เราเปิด Final Cut ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมมีคลิปนะฮะทำไว้ง่ายๆเห็นแบบนี้ สมมติว่าเรามีวิดีโอนะครับ แล้วเราก็มีกราฟิกแบบนี้โผล่ขึ้นมานะฮะนะครับ โผล่ขึ้นมาแต่อันนี้ทำแบบเร็วๆง่ายๆเลย นะครับคราวนี้ประโยชน์ของ Compound Clip เนี่ยนอกจากการที่จะใส่กราฟิกอะไรพวกแบบนี้แล้วเนี่ย มันสามารถทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมาย สมมุตินะครับ สมมุติว่าคุณใส่กราฟิกพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอ้ มันใหญ่ไปอ่ะ อยากจะย่อทั้งหมดเนี่ยทำยังไงล่ะ คุณก็ต้องมานั่งทำทีละตัวใช่ไหม โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ มานั่งทำถ้าเกิดคุณมี layer เยอะๆนะครับ หลายๆชั้นขึ้นไปมานั่งคลิกทีละตัวเพื่อที่จะปรับขนาดมันหรือว่าเปลี่ยนไซส์มันอะไรพวกนี้ มันใช้เวลามากใช่ไหมครับ หรือคุณต้องการจะเอาตัวนี้ นะครับ ไปไว้ตรงนี้ด้วยอยากจะมาใส่ในตัวคลิปอื่นด้วย สมมติอันนี้ผมทำง่ายๆสมมติผม Copy มา Command C นะครับ กด Copy เรียบร้อย แล้วก็มาวางอย่างนี้ แล้วก็ Command V ปุ้งนะครับ มันก็จะ paste มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้คุณก็คงจะเห็นแล้วว่าโอเค มันมี2อย่าง 2 อันแล้ว แต่ว่าคุณไม่อยากให้มันอยู่ที่เดียวกัน หรือว่าโอ้ยอันนี้มันแบบ ยาวเกินไปอะไรพวกนี้การที่เราทำงานจาก compound clip เนี่ยมันก็ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้ทำยังไงง่ายนิดเดียวนะครับคุณก็เลือกคลิปที่คุณต้องการจะทำเป็น compound clip สมมุติว่าเคสนี้ผมเอาเฉพาะด้านบนพวกนี้ที่เราทำกราฟิกทำอะไรไว้ใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วพอเราเลือก select ทั้งหมดแล้วเรากดนะครับ control นะครับค้างไว้แล้วก็คลิกคุณจะเห็นว่ามันจะมี new compound clip ขึ้นพอคลิกไปปุ๊บมันก็จะถามว่า compound clip name ชื่ออะไรสมมติว่าผมก็ใช้ Buddy Creation Clip ไปนี่แหละคลิกโอเคพอคลิกโอเคปุ๊บอ้าวหายไปไหนหมดมันโดนรวมกันอยู่ในนี้หมดแล้ว นะครับรวมกันอยู่ในนี้หมดแล้วเหมือนเป็นอีก sequence หนึ่งแต่พอคุณ double click เข้าไปนะครับที่ตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ มันจะมาโผล่ sequence หนึ่งขยายให้เต็มนะครับซึ่งมันจะเป็น sequence เฉพาะกราฟิกตัวที่คุณทำไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง คราวนี้ยังไงล่ะคราวนี้เรากดลูกศรนี้นะครับลูกศรตรงนี้ย้อนกลับมานะครับ คราวนี้สมมุติคุณบอกว่า มันใหญ่ไปนิดนึงอยากจะย่อมันลงมาทำยังไงดีคุณก็แค่คลิกที่ตัวนี้นะครับแล้วคุณก็ไปที่สเกลด้านบนนะฮะย่อได้เลยเห็นไหม คราวนี้คุณอยากจะทำอะไรกับมันคุณก็ แล้วย่ออยากจะย่อย่อได้เลยอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งมันคุณก็เปลี่ยนได้สมมุติ position เอา เปลี่ยนอย่างนี้ ลงมาข้างล่าง สามารถทำได้แล้ว ในขณะเดียวกันนะฮะถ้าคุณต้องการที่จะ copy แล้ว paste ไปที่คลิปอื่นคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ นะครับ คราวนี้คุณมาดูว่า ย่อพอเข้ามาที่คลิปอื่นแล้วนอกจาก เอามาแล้วคุณก็ยังสามารถจะตัดต่อเนี่ย หรือทำอื่นๆอย่างที่คุณต้องการได้นะครับอย่างเคสนี้ เราไม่เอาหัวเราเอาเฉพาะหางเพราะว่ามันยาวเกินไปใช่ไหมเอามาแค่นี้พอ ปุ้งมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม ไม่ชอบอยู่มุมนี้เราก็ย้ายมาไว้มุมอื่นก็ย้ายไปกดสเกลย้ายไปใช่ไหมครับ สมมติว่าอันนี้เล็กเกินไปอยากให้ใหญ่ขึ้นคุณก็ไปขยายขึ้นได้ นะครับเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งทำอะไรโดยที่ทั้งหมดเนี่ย มันรวมอยู่ใน compound นี้ตัวเดียวแล้วนะครับคุณไม่ต้องมานั่งทำอะไรใหม่เลย ปุ้งเห็นไหมครับงานนิดเดียวไม่ต้องมานั่งทำขยับวันทีละตัว ครับ ถ้าคุณเข้าไปดูในนี้ ใน compound clip เนี้ยมันก็จะโดนตกแต่งไว้นะครับ in นะครับก็มาเริ่มตรงที่คุณลากมันเมื่อสักครู่นี้เอาอยู่ที่เดิม นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ขนาดที่เดิมเห็นไหมฮะไซส์เดิมจาก original แต่พอมาที่คลิปนี้พอกลับมาตรงนี้มันอยู่ข้างนี้แล้วเพราะคุณย้ายมันปรับมันแล้ว แล้วก็มันโดนตัดเฉพาะหางที่คุณต้องการแล้ว คราวนี้กลับมาดูตัวหัวตัวนี้ที่คุณทำไว้ตอนแรก ตัวนี้ยังเหมือนเดิมก็ยังอยู่ข้างที่เราจัดไว้ สมมติว่าเราจะเอาขยายขึ้น แล้วขยายขึ้น นะครับ ขยายมันขึ้นมา มันก็จะโดน ทำเหมือนที่เราตกแต่งมันทั้งหมด แต่ว่าพอมาคลิปตัวหลังนะครับ คลิปตัวหลัง มันก็โดนตกแต่งเหมือนที่เราทำเฉพาะคลิปตัวหลัง แต่ถ้า double click เข้าไป compound clip ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ มากนะในการถ้าคุณรู้ว่า คุณมี layer เยอะๆ แล้วคุณอยากจะปรับแต่ง layer โดยใช้ compound clip อย่างไรนะครับ นอกจากการใส่กราฟิกพวกนี้คุณก็สามารถใช้กับ footage หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่คุณ ซ้อนกันอยู่ คุณก็แค่นะครับ จับรวมกันแล้วก็ create compound clip ใหม่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์มั่งนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังนั่งตัดต่ออยู่นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Final Cut Pro นะครับ ก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามานะฮะจะได้ทราบว่าคุณอยากจะรู้เรื่องอะไร บางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะแนะนำเรื่องอะไรให้กับคุณดีนะครับ ทักทายคอมเมนต์เข้ามา ผมจะได้แนะนำเรื่องที่คุณอยากจะรู้นะครับ และถ้าสนใจนะครับ Playlist นะครับเกี่ยวกับ Final Cut Pro เรามีที่นี่ก็ไปเลือกชมเฉพาะ Playlist ที่คุณชอบได้นะฮะหรือชอบเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายวิดีโอการ ถ่ายรูปอะไรต่ออะไรพวกนี้ถ่ายรูปอาหารอะไรยังไงก็เข้าไปเลือกชมคลิปเฉพาะที่คุณชอบได้นะฮะใน playlist เฉพาะที่คุณชอบได้นะครับและที่สำคัญถ้าคุณชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะฮะจะได้เจอกันทุกๆ ครั้งที่เรามีคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.